ไม่น่ากินข้าวมาซะอิ่มแป้เลย อาหารที่บีทำกินก็ไม่ได้ซะด้วย สู้ตายนะพงเพื่อบี ไป
อืม
โอ้โห น่ากินจังเลยทุกอย่างเลยเนี่ย
กินเลยกินเลย
อันนี้เนี่ย ปอเปี๊ยะทอดใช่ไหม
อืม
แปลว่าอันนี้ก็ต้องเป็น แกงขี้เหล็กใช่ไหม
ต้มยำหัวปลีต่างหาก
ต้มยำหัวปีอ๋ออ๋อใช่ใช่เมื่อกี้เห็นหัวปีอยู่ตอนทำในครัวเออ
อืม ลองชิมดูอร่อยมาก
ชิมเลย
อืมนี่สุดฝีมือเลยนะ
สุดฝีมือเลย
ใช่ นายจะเป็นคนแรกที่ได้ชิมเลยเต้าหู้
โอ้ยดีใจจังเลย
เร็ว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 ชิมชิมชิม
อืม
เป็นไงบ้างอะ
อืม
ดีไหม
นี่ ทำครั้งแรกเลยเหรอเนี่ย
อืม
ทำได้อย่างนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วนะเนี่ย
โหยพูดขนาดนี้ ให้คะแนนเท่าไหร่ดีอะ
คะแนนเหรอ
อืม ให้คะแนนหน่อยเป็นกำลังใจ
30แล้วกัน
เต็มเท่าไหร่
เต็มเท่าไหร่เหรอ30เต็ม30ไงเอาเต็มไปเลยให้เต็มไปเลยอร่อยมาก
จริงหรือเปล่า ดีใจแย่เลยอ่ะงั้นชิมอีกมาฉันป้อน
ชิมอีกเหรอ
ใช่นายทำงานหนักนายต้องกินเยอะๆ กินเลยมันดีต่อสุขภาพรู้เปล่า
อืม
คืนนี้ฉันไปนอนกับนายนะ ไม่หรอ
ก็ มันไม่ได้อยากทุกคืนนี่นา
ก็ได้ เล่นตัวปะเนี่ย
เล่นตัวอะไร พรุ่งนี้มีงานเช้า
งั้นก็ แล้วแต่นายนะ